ของเค้ก เมื่อสีตัวน้ำมันก็จะมีความเข้มแล้วก็คมชัด มากขึ้น ค่อยๆเกลี่ยในส่วนที่เป็นสี สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพกันนะครับ ก็ภาพที่วาดด้วยลายเส้นลายปากกา แล้วก็ลงสีด้วยสีไม้ระดับระบายน้ำนะครับ ก็ ภาพที่วาดวันนี้ก็จะเป็นภาพเค้กช็อกโกแลต แล้วก็มีกลมๆเป็นลูกเชอรี่อยู่ด้านบนนะครับ ก็เริ่มต้นก็วาดเค้กเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ ลงเป็นมิติลงมาด้านล่าง แล้วก็วาดลูกเชอรี่ แล้วก็มีใบมิ้นท์นะครับ ก็วาดคร่าวๆเบาๆด้วยปากกาก่อน เมื่อมั่นใจแล้วก็ค่อยเน้นย้ำลงไปนะครับ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงสี สีที่ใช้ก็เป็นสีไม้ระบายน้ำ ก็ ช็อกโกแลตก็จะเป็นสีออกน้ำตาล ไปค่อนสีคล้ำๆนะครับ เริ่มต้นก็จะใช้สีม่วง จึงตัดเป็นแสง ที่กระทบเข้ามาที่เค้กช็อกโกแลตก็จะลงสีม่วงเป็นสีม่วงอ่อนๆ ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะเว้นเป็นสีขาวก็ได้นะครับ เมื่อแสงได้แล้วก็ลงเป็นสี น้ำตาล ที่เป็นโทน ยังไม่เข้มเท่าไหร่นะครับ ลงอ่อนๆไปก่อน แบ่งเป็นชั้นของเค้ก ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง ค่อยๆเกลี่ยลงไป ตรงที่โดนเงานะครับ ตรงที่มี ลักษณะเป็น เงาแล้วก็มีรอยเข้มนะครับ ต่อไปนะครับก็ เอาสีน้ำตาลอีกเฉดหนึ่งมาลงมาเกลี่ย โดยเว้นในส่วนที่เป็นแสงไว้ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มเฉดที่สองก็ลงมาเกลี่ยอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ มันมีความเข้มตามแบบฉบับของเค้ก นะครับ ในส่วนที่เป็นเงาก็เกลี่ยให้มากขึ้นและสุดท้ายก็ เป็นสีดำ ซึ่งจะลงเป็นส่วนเงาสุดท้ายของการวาดภาพการลงสีภาพ ก็เกลี่ยและเว้นในส่วนที่ได้รับแสงไว้ ต่อไปในส่วนของเชอรี่นะครับ ก็ลงสี แดงเป็นสีแดงชั้นแรก แล้วก็ลงด้วยชั้นที่สองโดยการเว้นในส่วนของแสงที่ตกกระทบ ทำให้ลูกผลไม้เนี่ยมีความแวววาวมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายด้วยสีน้ำตาลเป็นสีของเงาของผลเชอรี่ ใบใบมิ้นท์ก็เหมือนกันนะครับ ก็ลงเป็นสีอ่อนก่อน แล้วก็ เอาสีเขียวเข้มมาตัดเป็นลายเส้นของลายใบ แล้วก็ลงเงาด้วยสีเขียวเข้มนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำ เตรียมพู่กันแล้วก็ทิชชู่เช็ดพู่กันนะครับ ชุบน้ำแล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยในส่วนของใบก่อน เพราะใบเนี่ยเป็นส่วนที่อ่อนที่สุด ต่อไปก็เป็นผลเชอรี่ แล้วก็เกลี่ยในส่วนของเค้ก เมื่อสีตัวน้ำมันก็จะมีความเข้มแล้วก็คมชัด มากขึ้น ค่อยๆเกลี่ยในส่วนที่เป็นสีเขียวเข้ม ตรงที่อ่อนๆก็ จะเว้นไว้นะครับ ในส่วนของสี เข้มที่สุดก็จะเกลี่ยหลังสุด แล้วก็ สีที่ติดพู่กันมาก็มาเกลี่ยด้านล่างเพื่อให้เป็นเป็นเงาตกกระทบ ของภาพนะครับ เมื่อได้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ใครมี ข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ